เลือดของน้องเขา20,000กว่านะครับ ส่วนของพี่นั้น12,000นะครับ โอเค มาพร้อม อย่าให้เสียชื่อสไปโนซื้อมา สไปโนซื้อมาอย่าให้เสียชื่อไอ้ก็ได้นะครับ หรือจะบวกกันเลยก็ได้นะครับ โอ้ตอนนี้นะครับบวกกันแล้ว เดี๋ยวเราจะส่องกล้องไปนะครับ เอาดูใครจะยกคบเพลิงยอมแพ้ก่อนนะครับ ถ้าไม่ยกนี่มีสิทธิ์ถึงตายนะฮะบอกเลยนะครับ น้องพงษ์มีความมั่นใจแค่ไหนครับ ที่จะมาโค่นล้มไอ้เจ้าสไปโนเขียวของพี่ครับ ขู่ใช่ไหม นี่ขู่กลับ <laughs> ไม่โกงปับปับเลยพี่แรงกว่าชัดเจน <laughs> แรงกว่าชัดเจนเหมือนน้องมันเริ่มฉลาดแล้วครับ มันเข้าไปตบข้างหลังวะ <laughs> เหมือนมันเริ่มฉลาดแล้ว <laughs> ไอเด็กพวกนี้มันเริ่มฉลาดแล้วครับขอบคุณทุกๆคนนะครับ ขอบคุณแอดมินด้วยนะครับที่เข้ามาเป็นสักขีพยาน เอาละครับก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักแล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับบอกเลยว่าเป็น วันที่พวกพี่นะครับนัดกับน้องๆนะครับ มาเปิดศึก <coughs> ค้นหาราชาสไปโนนะครับ ซึ่งจะเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าสไปโนของใครนะครับ จะเป็นราชาของเซิร์ฟออนไลน์ Open Dino World นะครับ วันนี้นะครับก็ นัดกันนะครับมาหา อันดับหนึ่งนะราชาสไปโนนะครับ ก็ของพี่นะครับจะเป็นสไปโนสีเขียวนะครับ ส่วนของน้องผู้ท้าชิงนะครับ เดี๋ยวพี่เช็คก่อนนะ น้องเขามีชื่อ อะไรวะฮัลโหลน้องแนะนำตัวหน่อยครับ ลงมาหน่อยลงมาหน่อยเดี๋ยวพี่ให้น้องแนะนำตัวหน่อยครับ มาลงมาคุยกันก่อนลงมาก่อน ต้องแนะนำตัวก่อนโอเคนะครับ นี่ก็คือผู้ท้าชิงของเรานะครับน้องไม่ชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อในเกม
ใช่ครับชื่อในเกมครับ
ครับ
อะไรนะ
เมียครับ
อะไรวะ <laughs> ยักษ์เมียเหรอ ใช่ปะ
ครับครับ
น้องยักษ์เมียนะครับ <laughs> ชื่อตึงมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเป็นคู่แรกนะครับ ก็จะเป็น พี่นะครับ สู้กับน้องยักษ์เมียนะครับเดี๋ยวน้องใส่ชุดเกราะครับเผื่อมันพลาดโดน damage ครับ ใส่ชุดเกราะนะครับ เอาละครับน้องๆตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะเริ่มการแข่งขันแล้วนะครับ มี ได้รับแอดมินสปาร์คนะครับ หรือว่าพี่สปาร์คของเราเองนะครับ มาเป็น สักขีพยานนะครับ แล้วก็มาเป็น ผู้ที่แบบคอยคุมนะครับกิจกรรมในวันนี้นะครับ ก็พี่สปาร์คนะครับเป็นผู้ดำเนินการนะฮะส่วนเราก็จะเป็นผู้แข่งขันนะครับ เดี๋ยวให้พี่สปาร์คเป็นแพทย์สนามนะครับ คอยแบบช่วยอยู่ <laughs> โอเคครับ ก็ประจำตำแหน่งนะครับ ให้ถอยตั้งระยะเลยน้องถอยตั้งระยะเลยเอาละศึกจะเริ่มแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพี่นับ1 2 3จะวิ่งชนเลยก็ได้นะครับจะ ใช้เชิงแบบดึงจังหวะหลบก่อนก็ได้คือยังไงก็ได้ครับ ขอแค่แบบจนกว่าอีกฝั่งจะยอมแพ้นะครับ โอเคครับพร้อมไหมครับ เดี๋ยว ลืมแนะนำครับลืมจะให้ดูก่อนเฮ้ยเดี๋ยวจะเพิ่งตบดิ โดนไปหนึ่งทีแล้วใจร่มใจร่มอุ้ย คือแบบเลือดของน้องเขา20,000 กว่านะครับส่วนของพี่นั้น12,000นะครับโอเค มาพร้อม เริ่มน้อง <laughs> กูวิ่งหนีก่อนเชิง ดักตบถอยหลังครับเราอะ ตบถอยหลังครับ ตบถอยหลังน้อง อย่าให้เสียชื่อสไปโนซื้อมา สไปโนซื้อมาอย่าให้เสียชื่อ ยอมแล้วบอกนะครับเลือดน้องเหลือ14,000แล้วนะครับ12,000อย่าให้เสียสไปโนเสียชื่อเฮ้ยพอมันตบมันกระเด็นนะฮะน้องเขากระเด็น <laughs> กระเด็นอะ ใครตบโดนก็กระเด็นออกไปนะ ใช้ระยะนะครับไข่แขนสั้น ปาก เหลือ 9,000 แล้วน้องจะตายนะ จะตาย <laughs> เหลือ 9,000 แล้วสู้ต่อเอ้ยเหลือ 4,000 สู้เปล่ายอมโอเคน้องเขายอมนะครับ <laughs> เอ้ย โอ้โหเหมือนเราจะได้เทคนิคแล้วนะครับคือสไปโนเวลามันตบแล้วมันกระเด้งนะฮะ ใครเข้ามาโดนแบบ โดนข่วนก่อนก็ถือว่าจะเสียจังหวะนะครับก็เอาเป็นว่าสไปโนของพี่นะครับได้ผ่านเข้ารอบนะครับไปรอผู้ชนะคนต่อไป ขู่คำรามหน่อยขู่คำรามหน่อย <laughs> ขู่คำรามหน่อยอ้าวมีแอดมินมาเป็นสักขีพยานอีกหนึ่งนะฮะ ไม่เสียชื่อสไปโนซื้อนะครับบอกเลยเลือดน้อยนะ แต่ว่าได้ระยะในการโจมตีที่ต้องบอกว่าตึงมาก <laughs> โอ้โหโอเคครับป่ะเดี๋ยวเรามาดูคู่ต่อไปนะครับ บอกแล้วนะครับน้องมีระยะให้รอบเกาะน้องจะแบบ จะวิ่งรอบจะอะไรก็ได้นะฮะแล้วแต่น้องๆเลย โอเคคู่ต่อไปครับใครจะ มาเจอกันครับ
เอาใครอ่ะบอลเจอกันเองวะบอลน้ำเงินกับแดง มีครบเพลิงนะ เดี๋ยว
นี่คบเพลิงเอาที่พี่คบเพลิงเอาที่พี่อ่ะพี่มีเอาปะ สังเกตคบเพลิงคู่ต่อสู้ด้วยนะครับแต่ถ้าจะให้ดีอ่ะให้คู่ต่อสู้นะครับตะโกนออกมาด้วยนะจะดีด้วยจะดีมากนะครับเพราะว่าการต่อสู้ในครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นการวัดใจครับประมาณว่า ใครแบบคิดว่าเฮ้ยไม่ไหวแน่คือแบบตะโกนออกมาว่ายอมก่อนเลยครับเพื่อไม่ให้เกิดการสูญเสียนะครับ โอเค
มีครบเพลิงปะ
มีครับมีครับ พี่มี เอาละครับเดี๋ยวเราเอาคบเพลิงไปส่งให้น้องก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นสัญลักษณ์ในการแบบ แสดงว่าเรายอมนะฮะนี่เอาไปเลยเดี๋ยวพี่จะเป็นกรรมการให้ โอ้โห มันต้องไอแดงกับไอเขียวนะนี่มันไอแดงกับไอน้ำเงินวะ <laughs> เอาละครับคู่ต่อไปนะครับจะเป็นระหว่างเจ้าแดงนะครับเจ้าแดงน่าจะเป็นน้องอะไรเอ่ย เจ้าแดงชื่ออะไรครับ <laughs> เรียกไอ้แดงแล้วกันครับเงียบเลย ใช่ในเกมอะ เอาใหม่ขอชัดๆครับ อะไรไม่รู้ว่าฟ้าพี่เรียกว่าไอ้แดงแล้วกันง่ายดีนะครับส่วนไอ้น้ำเงินนี่ไอ้ น้ำเงินนี่ชื่อ
เกนจิพี่เกนจิ
เจ้าเกนจินะครับ เอาละครับก็เดี๋ยวพี่ให้สัญญาณก็คือเข้าไปตบกันได้เลยนะก็ท่านผู้ชมก็ต้องระวังหน่อยนะครับสไปโน damage มันแรงนะฮะไม่มีชุดเกราะระวังนะครับอันตรายมากๆเอาละครับเอาเริ่ม จะดึงจังหวะจะวิ่งรอบเกาะอะไรก็ได้นะครับหรือจะบวกกันเลยก็ได้นะครับโอ้ตอนนี้นะครับบวกกันแล้ว เดี๋ยวเราจะส่องกล้องไปนะครับ วิ่งเหลือ13,000เอาดูใครจะยกคบเพลิงยอมแพ้ก่อนนะครับถ้าไม่ยกนี่มีสิทธิ์ถึงตายนะฮะบอกเลยนะครับ เอาครับเริ่มใช้ระยะเฮ้ยน้ำเงินหันหลังแล้ว <laughs> เกนจิวิ่งฮะ เอาหันมาส่วนครับ <laughs> วิ่งไม่ออก <laughs> เอาโหยไม่มีใครยอมใครครับตอนนี้พี่ก็ไม่ได้ส่งเลือดด้วยนะครับเพราะว่าจะลุ้นนะฮะ เอาละครับลุ้นไปด้วยกันนะฮะเฮ้ยเฮ้ยสูสีฮะสูสีคู่นี้สูสีนะครับ ไม่มีใครยอมใครครับคู่นี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาว่ะ พอแล้วครับเกนจิเอ้ยมีคนบอกพอฮะ เกนจิพอใช่ไหมครับ โอ้ยไอแดงเข้ารอบนะครับโอ้ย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 เอาว่ะเอาเรื่องว่ะเฮ้ย เดี๋ยวพี่เช็คก่อนไอแดงมันเลือดเท่าไหร่วะมันตบโหดแต่ว่า <laughs> 14,000นะครับเดี๋ยวให้แอดปฐมพยาบาลครับโอ้ยมันโอ้ยเหลือเท่าไหร่เกนจิเหลือ800ดีนะหยุดก่อนไม่งั้นนี่แตกแน่นะครับไปเดี๋ยวให้แอดช่วยรักษาพยาบาลนะครับเดี๋ยว เอาเจ้าไอแดงนะครับไปให้แอดมินช่วยปฐมพยาบาลหน่อยครับเดี๋ยว นี่ครับแอดมินมาแล้วนะครับหมอเรา <laughs> หมอสนามมาเคมแล้วครับเดี๋ยวให้หมอสนาม ปั๊มหัวใจก่อน โอ้โห หมอแค่สัมผัสนะครับเลือดกลับมาเต็มเหมือนเดิม <laughs> แน่นอนมากครับหมอแอดมินขอบคุณมากนะครับแอดมินครับขอบคุณครับแอดมินครับขออีกตัวดูแอดมิน <laughs> เอ้ยไม่ต้องของผมไม่ต้องเป็นของผมไม่ต้อง เอาละครับรอบต่อไปนะฮะไอ้เจ้าตัวเขียวเล่นป่ะครับ ตัวเขียวว่าไง มาตัวเขียวเดี๋ยวพี่รับจุดให้เอาไหมครับหรือว่าจะเจอกับ ไอ้แดงครับ เอาแหละอยากเจอกับของพี่เลยของพี่มันตึงนะน้อง <laughs> ของพี่นี่ของดีเลยนะครับเนี่ยเอาละครับเดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับเจ้าเขียวก่อนครับมาเลยน้อง เข้ามาแสดง ตัวตนก่อน <laughs> บอกเลย ไอ้เขียวอ่อนเจอกับไอ้เขียวเข้มนะครับก็ยินดีน้องยินดีต้อนรับครับผม มาทำความรู้จักกันหน่อยนะฮะก็ขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อพงครับ
น้องพงษ์ใช่ไหมครับ เอาละครับก็น้องพงษ์มีความมั่นใจแค่ไหนครับที่จะมาโค่นล้มไอ้เจ้าสไปโนเขียวของพี่ครับ
50%ครับ
ไม่ถึง 50% นะครับน้องบอกแต่ของแบบนี้นะครับมันต้องวัดกันที่จังหวะนะครับเหมือนถ้าให้พี่เดานะครับเหมือนว่าเล็บใครข่วนก่อนมันจะโดนแบบสปริงถอยหลังมานิดนึงแล้วถ้ามันแบบข่วนแบบต่อเนื่องมันจะทำ damage ได้เปรียบนะอันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับแบ่งๆให้น้องเขาฟังนะเอาละครับน้องพร้อมไหมครับ เอาละครับพร้อมนะครับมาขึ้นสู่คู่ต่อสู้นะฮะ ยืนได้เลยน้อง มาเดี๋ยวพี่ไปตั้งหลักก่อน <laughs> เดี๋ยวขอไปตั้งหลักก่อน <laughs> อย่าไปอยู่ใกล้ฮะขอระยะหน่อยน้องสร้างระยะนิดหนึ่ง <laughs> เอาละ พร้อมน้องเริ่ม ไปแล้วฮะเชิงระยะก่อนครับพี่ <laughs> แมปไม่เกี่ยวนะครับบอกแล้วนะครับเชิงได้นะพี่ขอสู้บริเวณน้ำตื้นแล้วกันครับดึงจังหวะดึงน้องมันตามให้มาน้ำตื้นก่อน เอาเฮ้ย คู่ต่อสู้เราหายไปไหนวะ เอานู่น <laughs> มาดิมาดิจะเข้าถึงตัวหรือเปล่าน้อง เฮ้ยขู่เหรอตบขวนหน้าไปทิ้ง <laughs> เฮ้ยน้องจะกัดใช่ไหมเนี่ยจะกัดเหรอ มันกัดไม่ถึงหรอกปากมันสั้นกว่ามือ <laughs> เหลือ 6,000 นะน้อง ต้องดึงจังหวะตบดึงจังหวะตบฮะอย่าไปหวดเยอะ เชิงมีเฮ้ยขู่เหรอ <laughs> ขู่ใช่ไหม นี่ขู่กลับ <laughs> ไม่โกงปั๊บปั๊บเหลือ 5,000 โอ้ยเราโดนเด้ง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  เต้า ออฟเฮ้ยทำไมของน้องมันตบเร็วนะฮะเฮ้ยตัวโดนตัวนี้ทำให้เรารู้สึกว่าเราเจ็บนะครับ <laughs> ไอ้น้องคนนี้ไม่ธรรมดานะครับเราเริ่มเจ็บเหมือนกันนะครับเลือดเริ่มยุบ อย่าไปยอมอย่าให้เสียชื่อเลือดเริ่มยุบ ไอ้ของน้องเหลือเอ้ยน้องเหลือตัวอะไรวะ 1,400 ป่ะวะ 1,500 <laughs> น้องยอมนะครับเฮ้ย เฮ้ยแต่ damage น้องแรงอยู่นะครับเพราะว่าตบพี่เลือดยุบเลยอ่ะ เอาแล้วตอนนี้พี่ก็เข้ารอบนะฮะ ไปชิงกับไอ้เจ้าแดงนะครับ โอเค บอกเลยว่า
เจอไก่แดงด้วย
ตึงฮะมา เข้าประจำตำแหน่งครับไอ้แดงเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ผู้ท้าชิงหน่อยนะอันนี้คือรอบรองแล้วนะครับสองตัวนี้ใครชนะนี่เดี๋ยวพี่จะขอให้แอดมินเอารูปนะครับ ไปแปะไว้ในDiscord นะครับแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นรูปภาพโชว์ว่าสไปโนตัวไหนคืออันดับหนึ่งของเซิร์ฟนะเดี๋ยวพี่จะให้แอดมินเขาช่วยแบบ
พี่พงขอยืมอาหน่อยพี่
ทำ <laughs> มาเลยมาเลยครับน้องๆ
เฮ้ย ไม่ได้มาว่ะพี่มาแล้ว
มา แดงว่าไงแดงว่าไงแดงพร้อมเปล่าพร้อมเปล่าพร้อมยัง ถ้าพร้อมก็เข้าประจำตำแหน่งนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปสัมภาษณ์นะครับ เก่งมากลูกอย่าทำให้พ่อขายหน้าล่ะ <laughs> เดี๋ยวคู่ก่อน คู่ก่อนคู่ก่อนนะฮะ <laughs> นี่นะฮะบอกเลยว่า เผ่าพันธุ์ของแอดมินเขานี่บอกเลยว่าตึงจริงนะครับ <laughs> ไม่ได้ตึงแค่สีนะน้อง ความโหดตึงด้วยโอเคเดี๋ยวพี่จะขอเข้าไปสัมภาษณ์ ไอ้แดงหน่อยนะครับ ว่าไงน้องแดงขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
ครับผมว่า
เอาละครับ เมื่อกี้ยังฟังชื่อน้องเขาไม่ชัดเลยพี่ขอชัดๆอีกทีดิ ขอชื่อหน่อยครับ
อันฟ้าพี่มันชื่ออันฟ้าอะไรสักอย่าง
อ๋ออันฟ้าอ๋อน้องอันฟ้าโอเค น้องอันฟ้ามีความมั่นใจระดับไหนครับในการแบบเข้ามาท้าชิงในวันนี้
เปอร์เซ็นต์ครับ
100%
100%
ว้าว <laughs> เอาละครับ ก็ขอคำนับก่อนมาคำนับกันก่อนมาให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ มาครับเอาละครับเราต้องเคารพให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับก่อนจะต่อสู้นะครับเอาละไปประจำตำแหน่งกันน้องก็ศึกนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นศึกใหญ่นะฮะ เป็นศึกระหว่างราชาสไปโนนะครับชื่อนี้จะโดนจารึกไว้ในเซิร์ฟจนกว่าจะมีกิจกรรมครั้งหน้านะครับว่าจะมีใครมาโค่นล้มอันดับหนึ่งได้หรือไม่นะครับเอาละถ้าน้องพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับน้องๆไปโอ้โหแอดมินเปิดสวยมาก เอ้ยอย่าเพิ่งขู่ดิตบถอยหลังตบ เฮ้ยพี่แรงกว่าชัดเจน <laughs> แรงกว่าชัดเจนเหลือ 6,000
แรงก็พี่
เหลือ 5,000 ใช่ไหม 5,800 อ่ะบุกตบคูเลย 3,800 ยังจะสู้อยู่ใช่ไหม 3,800 สู้เหรอเสิร์ฟ 2,800 จะสู้ใช่ไหมเหลือ 1,800 เหลือ 800 เอาละครับก็เรียบร้อยนะครับจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับกิจกรรมนะฮะก็คือ แข่งขันนะครับหาราชาสไปโนนะครับแล้วก็ได้มาแล้วนะครับนั่นก็คือเจ้าสไปโนเขียวนะครับ <laughs> ลูกรักของพี่นะบอกแล้วพี่ไม่ยอมเสียชื่อหรอกน้อง <laughs>
เอาเลย
น้องพี่ให้ลุม4ตัวเลยไหมเอาไหม
ไอพี่ผมขอไอ้น้ำเงินไก่แดงลุมดิได้ปะ
ขออีกรอบใช่ไหม
ไอ้แม่ครับ น้ำเงิน
ขออะไรนะขออีกรอบขออีกรอบพูดว่าอะไรนะ
ขอสองลุมหนึ่งพี่น้ำเงินกับแดง
ได้ดีได้ดี
ไอ้แดงไม่ใช่
เอาปะล่ะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะ มาต้อง สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยมันต้องสัมภาษณ์ก่อน มา มันต้องสัมภาษณ์คู่ต่อสู้ก่อน เอาละครับก็น้องขอแบบ2 รุม 1นะฮะ มาสัมภาษณ์ขอสัมภาษณ์น้องอันฟ้ากับน้องเกนจิหน่อยนะครับ โอเคขอประจำตำแหน่งฮะก็น้องเกนจิมีความมั่นใจขนาดไหนครับที่จะมาแบบเป็นผู้ท้าชิงสไปโนของพี่ฮะ
มากเลยครับ 0.001 ครับเนี่ย
1% ไม่ถึงหนึ่งด้วย น้องอันฟ้าครับน้องอันฟ้าคิดว่าไงครับ <laughs> เงียบเลย
มั่นใจ เขาบอกมั่นใจว่าสิ
เอาละโอ้โหน้องเขาก็ค่อนข้างมีความมั่นใจนะครับเอาละเดี๋ยวเข้าประจำตำแหน่งเลยครับเดี๋ยวให้แอดมินป๊อปนะครับช่วยจุดสัญญาณแบบเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวมันเป็นอะไรที่โคตรสวยเลยวะโอเคเดี๋ยวพี่จะน้องมาสู้กันตรงนี้มาตรงน้ำตื้นๆนี่มาเพราะสไปโนนะครับมันชอบเปียกน้ำนะครับมันถึงจะได้ buff พิเศษนะ เอาละครับรอบนี้นะครับ2 รุม 1นะครับน้องน้องเป็นพันธมิตรกันยังเดี๋ยว
มันเผ่าเดียวกันพี่มันเผ่าเดียวกัน
หมอมันไม่ตีกันใช่ไหม
มันตีกันไม่ได้
โอเคนะครับก็นะ พร้อมหรือยัง พร้อมไหม
พร้อมพร้อมพร้อมแล้วพี่พร้อมพร้อมนานแล้ว
ตะโกนเดี๋ยวนะคือถ้าไม่ไหวนี่ตะโกนเลยนะ โอเครอสัญญาณจากแอดมินครับ เอาละเริ่มน้องมาเลย
เปิดอย่าได้เปรียบ
เอ้ยมันจะล้อมตบเหรอ <laughs> มันจะล้อมตบเหรอ <laughs> เอ้ยเมื่อกี้เหมือนแหมจะวิ่งล้อมตบเหรอมันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกน้อง เฮ้ยเหมือนน้องมันเริ่มฉลาดแล้วครับมันเข้าไปตบข้างหลังวะ <laughs> เหมือนมันเริ่มฉลาดแล้ว <laughs> ไอเด็กพวกนี้มันเริ่มฉลาดแล้วเอ้ยหนีไปไอ้น้ำเงินหนีไปเดี๋ยวตายไอ้น้ำเงินจะตายแล้ว
ไอ้แดงไอ้แดงตบไอ้แดงตบ
ไอ้แดงเข้ามาข่วนหลังเหลือ 2,000 ไอ้แดงเหลือ 1,700 เฮ้ยเฮ้ยคูก่อนก็ เฮ้ย เกือบตายหมดไงเล่าโหดปะล่ะเอ้ยเอาละครับนี่จบแล้วที่เป็นอันดับหนึ่งนะฮะ เลือดน้อยนะครับของเราเลือดน้อยนะแต่ damage นี่ 100% นะครับ <laughs> ขออุบไว้นะครับไม่เปิดเผยนะครับเพราะว่าในโลกออนไลน์นะครับเราไม่เปิดเผย damage ให้เห็นนะครับ ก็มีแค่น้องๆในคนที่เข้ามาเล่นนะครับก็จะเห็น damage ของสไปโนตัวนี้นะถึงเลือดจะน้อยนะครับแต่ว่า damage ก็ 100% อย่างบอกครับ นี่นะครับคือราชาสไปโนนะครับอันดับหนึ่งของเซิร์ฟที่แท้ true นะตอนนี้เราคืออันดับหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องขอแบบแอดมินแบบทำโปสเตอร์ศึกชิงอันดับไดโนเสาร์แล้วแหละ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มีตัวอะไรดีๆเดี๋ยวพี่ลองถามแอดมินก่อนเพราะว่าศึกนี้พี่ก็นะขอแอดมินมานะครับเดี๋ยว พรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะมีตัวอะไรเดี๋ยวพี่จะลองปรึกษาแอดมินดีว่าแอดมินมีตัวอะไรแบบเจ๋งๆมั่งนะครับเพราะว่าพี่ก็จะงัดมาจากคลังแอดมินนะครับแล้วก็เอามา ยืนหนึ่งนะครับในเซิร์ฟนะครับก็การต่อสู้ไดโนเสาร์นะครับเดี๋ยวพี่จะแนะนำให้นะอันเนี้ย
ไอ้รถยาวครับพี่
เดี๋ยวพี่ไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวแป๊บแป๊บเดี๋ยวพี่ ขออธิบายอะไรก่อนคือการต่อสู้ไดโนเสาร์นะครับน้องอันนี้พี่พูดเรื่องจริงนะครับ damage อ่ะมันมีส่วนจริงนะครับแต่ว่ามันก็แค่ประมาณ 50% นะครับ skill สำคัญในการต่อสู้นะให้เทคนิคเลยนะครับคือชั้นเชิงแล้วก็การหาจังหวะนะครับคือบางทีถ้าเรารู้ว่า damage เราสู้ไม่ได้เราไปสู้ตรงๆอ่ะ มันสู้ไม่ได้แน่นอนครับเพราะว่ามันแลกกันคนละทีแต่สิ่งที่น้องทำเมื่อตะกี้อะครับการอ้อมมาตบอะ น้องบอกเลยจากเลือดพี่แบบยุบไปแค่น้อยนิดเดียวนะครับรอบเมื่อกี้ไปพี่หายไปครึ่งหนึ่งนะครับเพราะว่าโดนรอบ ตบจากด้านหลังนะครับก็นี่แหละครับเป็นเทคนิคที่สามารถเอาชนะตัวที่ damage เยอะนะครับเพราะว่า สังเกตได้นะครับพวกสัตว์สิ่งมีชีวิตไดโนเสาร์นะครับเวลาที่มันโจมตี คือมันจะมี stat ที่ดีหนึ่งอย่างแล้วก็ ด้อยหนึ่งอย่างนะครับอย่างของพี่อ่ะจะเดินช้ามากนะครับ แล้วก็เลือดน้อยมากนะครับดังนั้นการโดนโจมตีจากด้านหลังหรือจุดบอดจะทำให้มันแบบสูญเสียเลือดเยอะนะครับ เทคนิคนี้บอกไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาแก้กันในรอบหน้านะแก้ตัวเนาะก็ถ้ายังไงพี่ขอถ่ายรูปเป็น สักขีพยานแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร ภาพที่ภาคภูมิใจของพี่ไว้หน่อยนะครับเดี๋ยวขอเชิญแอดมินด้วยนะครับเป็นสักขีพยานเนาะเพราะว่าแอดมินของเราก็เป็น ผู้ดูแลเซิร์ฟนะครับขอให้น้องๆครับช่วยเอาไดโนเสาร์มาจัดเรียงกันแบบสวยๆหน่อยได้ไหมครับออกมาเดี๋ยวเรามาจัดเรียงไดโนเสาร์ถ่ายรูปกัน
มีกันด้วยไม่ใช่เหรอพี่ที่ช่วยอานด้วยอามือ
ใช่ครับอัน armor มีผลด้วยครับอ่านฮะ เอาละแอดมินมีขายนะอ่านอะพี่บอกเลยพี่จัดเต็มมาเลยนะครับ <laughs> โอเคครับปะมาขอถ่ายรูปสวยๆหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวขอมุมนี้หันหน้าเข้าเกาะคาโน่แล้วกันนะครับ background จะได้เป็นทะเลกับภูเขาสูงเนาะโอเคนะครับขอให้น้องๆมาจัดเรียงกันหน่อยนะครับ เอาละราชานะฮะ ได้เกียรติเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่แอดมินเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งนะเอ้ยพี่อยากให้ตัวนู้นมาด้วยอ่ะ <laughs> ไอ้คอยาวอ่ะ <laughs> แอดเอาคอยาวมาด้วยได้ไหมครับ นี่นะครับอันนี้ก็คือ การต่อสู้ของผู้พี่นะครับที่จัดกันนะครับน้องๆที่เข้ามาดูคลิปของพี่นะครับพี่อยากจะบอกว่าพี่จัดกันโดยที่แบบไม่ได้แบบมีการสูญเสียหรืออะไรนะครับเพื่อความสนุกนะครับความตื่นเต้นเท่านั้นนะครับเพราะว่าเราจะได้มีอะไรทำระหว่างที่เราแบบไม่ได้ฟาร์มไงครับน้องๆก็คือนี่แหละครับกิจกรรมนัดกันแบบมา PVP แบบสนุกสนุกนะครับไม่ได้ซีเรียสเอากันจนแบบว่าเป็นการข่มขู่หรือว่าเป็นการ พูดเย้ยหยันกันนะครับ เราจะไม่มีการเย้ยหยันกันในภายหลังนะครับ เพราะว่านี่มันเป็นแค่ความสนุกตื่นเต้นที่พวกเราได้มาร่วมกันนะครับ ก็ถ้ายังไงขอถ่ายรูปยืนเรียงถ่ายรูปด้วยกันหน่อยนะครับ ขอความร่วมมือหน่อยนะครับ เอาละขอเชิญแอดมินด้านหน้าครับผมทั้งสองท่านเลยนะครับ ที่เข้ามานะ มากี่คนเนี่ยมากี่ท่านเนี่ย3ท่านเลยนะครับ ขอเชิญด้านหน้าเลยครับ ขอแบบเด่นๆยืนข้างหน้าเลยครับ แอดมินไม่นั่งครับแอดมินต้องยืนฮะน้องๆยืนนะครับเพราะว่าพี่ถ่ายมุมสูงนะไม่ต้องนั่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกียรติแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ เข้ามาร่วมในเฟรมนี้นะครับ ก็ถ้าน้องๆคนไหนสนใจนะครับ สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เซิร์ฟ Open Dino World ก็บอกเลยว่ากิจกรรมมีค่อนข้างจะ เป็นไปได้นี่เกือบๆทุกวันนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟ PVE นะครับ สามารถนัดกันตกลงกันแล้วก็มาเล่นกิจกรรมแบบนี้ทุกๆวันนะครับ แล้วก็พี่ก็จะเป็นคนหนึ่งนะครับที่ จะหากิจกรรมนะครับ มาให้น้องๆได้แบบสนุกสนานนะครับ แล้วก็ เมื่อวานนะครับเป็นประสบการณ์ที่พี่ได้ไปร่วมเล่นในเซิร์ฟดิโนซารินมาด้วยนะครับ เป็นเซิร์ฟเพื่อนบ้านของเรานะครับ เป็นกิจกรรมแข่งขันวิ่งผลัด3ไดโนเสาร์นะครับ ก็คือผลัดใช้ไดโนเสาร์3ตัววิ่งผลัดนะครับ คือกิจกรรมเนี้ยพี่ว่าเราอีกหน่อยก็คงได้เล่นกันนะครับ เดี๋ยวพี่ อาจจะส่งเรื่องไปขอทางท่านแอดมินนะครับ ให้ท่านแอดมินเขาพิจารณานะครับในเรื่องนี้นะ แต่บอกเลยว่าการวิ่งผลัด3 stage เป็นอะไรที่โคตรมันเลยนะครับ เพราะว่าไดโนเสาร์แต่ละตัวมันมีเทคนิคแตกต่างกันนะ แล้วก็ speed ของไดโนเสาร์อะน้อง มันมีขีดจำกัด ดังนั้นเทคนิคการวิ่งสำคัญมากนะครับ เอาละกิจกรรมในครั้งหน้าก็เป็นอาจจะเป็นกิจกรรมใหญ่นะครับ ในการวิ่งผลัดเนาะก็น้องๆคนไหนอยากร่วมสนุกก็นะ สามารถติดต่อมาได้ที่เซิร์ฟ Open Dino World EP นี้พี่ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆ แล้วมาเจอกันใหม่ part หน้านะครับ bye bye สวัสดีครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ขอบคุณแอดมินด้วยนะครับที่เข้ามาเป็นสักขีพยาน